เตะกูเตะ เตะใคร <laughs> ตัดลำตัวอุ้ยไอ้เชี่ยเป็นมึงเป็นใครเนี่ยโอ้โห oh my god กูมีทีมด้วยว่ะสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของผมและอยากดูคอนเทนต์แบบนี้ไปอีกนานๆเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership ของช่อง Kensh1n_Sama ได้แล้วนะฮะโดยสมาชิกนะครับก็จะมีน้องไข่อยู่หน้าชื่อนะฮะและถ้ายิ่งอยู่นานๆเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นน้องไก่ฟ้าเรืองแสงด้วยสุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support กันอย่างเสมอมานะฮะยังไงก็ enjoy กับวิดีโอนะครับมาแล้วครับผมโอ้โหหนุ่มหัวโล้นคนเดิมแต่ทำไมรู้สึกก็มีมีกล้ามขึ้นวะเนี่ยซึ่งในอัปเดตใหม่นี้นะครับเราจะเล่นแบบเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะปลดล็อก tier ต่างๆ tier ต่างๆนะครับผมแล้วเราจะปลดล็อกไปถึง tier สูงสุดหรือไม่แน่ก็อาจจะไม่ถึงมันไม่รู้ว่า <laughs> เราจะลองปลดล็อกไปเรื่อยนะฮะโดยการเริ่มมาจากการเป็นยาจกก่อนแบบไต่เต้าขึ้นไปเป็นราชาข้างบนนู้นเลยนะฮะเริ่มกันเลยนี่คือเป็นอุ้ยโอ้โหมาแล้วอ๋อนี่มัน tutorial นะ tutorial tutorial นี่นี่นี่อืมเดี๋ยวซ้อมซ้อมซ้อมเหมือนจะมีการเตะด้วยนะฮะอัปเดตใหม่นี้ spacebar เออนี่เตะเอออ่านี่ครับมันก็จะเป็น rank progress นะฮะถ้าถ้าเล่นแบบโหมด Fist Play เนี่ยก็จะได้หนึ่งแต้มถ้าเราชนะโหมด Fist Play นะครับหรือถ้าไปเล่นโหมด Spoilance นะฮะถ้าชนะเนี่ยเราจะได้สองแต้มแล้วเราก็จะสามารถอัพเป็นเลเวลต่อไปได้นะครับผมงั้นเราไปลองเล่น Fist Play ก่อนไหม มาไอ้หนุ่มมาไม่เจอหน้ากันนานโอ้กูโหดขึ้นเยอะบอกเลยจากเออโอ้โห มันไม่เจ็บเลยวะอุ้ยหน้ามันโอ้ยมันมีหน้าโอ้ยมันหน้ามีหน้าช้ำด้วยนะเตะกูเตะ เตะใคร <laughs> ลุลุลุกไปเลยเดี๋ยวพี่ไหวปะเนี่ยอย่าขึ้นมาเดี๋ยวอย่าขึ้นมา อย่า จุกเล็กน้อยฮะโดนเตะไข่ทีนึงเตะหัวโอ้โหโอ้โห เตะหัวแตกเลยชิบหายโอ้โหติดเหลืองไม่ในคลิปนี้ไฟแรกกูก็เตะหัวแตกเลย <laughs> มาฮะเราได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับผมเราจะไปลองเล่นโหมด Spoilance กันบ้างนะเป็นโหมดที่เหมือนวิ่งไปเก็บของอ่ะวิ่งไปเก็บของใช่ไหมมาวิ่งไปเก็บของครับเฮ้ยกูเจออะไรเจออะไรไม่รู้ถุงเท้าถุงมือถุงมือเอามาผมได้ถุงมือแล้วอุ้ยอุ้ยไปเอาค้อนฟาดกูโอ้ยโอ้ยแขนแขนโอ้ยโอ้ยจังหวะนี้ต้องชุลมุนชุลมุนเราต้องเป็นฮีโร่ครับต้องไปช่วยเขาต้องไปช่วยเขาเพื่อโอ้โอ้โอ้โดนลุมแทนแล้วกูไอ้เหี้ยโอ้โอ้ขอค้อนหน่อยได้ไหมโอ้ ขอค้อนหน่อยอยากได้ค้อน ขอค้อนหน่อย ปล่อยมือสิโอ้ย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 กูไม่มีอาวุธเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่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 ไม่จะเอามือกูไม่ได้จะเอามืออยากได้ค้อนนะอยากได้ค้อนขอค้อนหน่อยสินุ่มไอ้เหี้ยก็ตามกูจังเลยเออฟาดมันลูกฟาดมันฟาดมันเฮ้ยเผลอเล่นทีเผลอลูกทีเผลอโอ้โหมันหลบมันหลบเฮ้ยค้อนว่างแล้วค้อนว่างแล้วค้อนค้อนอ่ากูมาแล้วกูมากูได้ค้อนแล้วเฮ้ยเขาเผลอเผลอเหรอมึงเผลอเผลอใช่ไหมเผลอโอ้ย ฮึมเออ ฟาดเดี๋ยวค้อนเออโอ้โหเป็นไงล่ะมึงฮึบฮึบโอ้โห หัวแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุกขึ้นแล้วลุกลุกมาแล้วอ่าโอ้โหแล้วใจดีจัดจัดรอกูด้วยเฮ้ยอย่าไปทำร้ายคนไม่มีทางสู้สิน้องมาเจอกับกูสิวะเออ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 เตะเตะเออเออโอ้โหโคตรโหด zero to hero จัดจัดกูอืมอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาเฮ้ยชนะแล้วว่ะ เฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะกู expect ว่ามันจะยากกว่านี้เนี่ยมาครับเราโอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยทุกครั้งที่เราจะ up level up rank เนี่ยเราจะต้องไปสู้กับแชมเปี้ยนของ rank นั้นก่อนเหรอ oh my god มาครับเราจะไปเจอกับแชมเปี้ยนแล้วฮะมา ปึ๊บโอ้โหทำไมเดี๋ยวนะทำไมแชมเปี้ยนมันตัวใหญ่จังวะโอ้โหแล้วมันมีขวานแล้วมันมีหมวกด้วยโคตรขี้โกงอ่ะเดี๋ยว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 มันมีอะไรให้กูบ้างมาที่พื้นอ่ะมีค้อนนะมีค้อนมามามึงเจอกูแน่นี่แก๊งค้อนซิ่งกูมีค้อนคู่นะเว้ยกูมีค้อนคู่นะเว้ยโอ้ยโอ้ยมันสูงจังวะเฮ้ยนี่กูสู้กับยักษ์ปะเนี่ยโอ้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยลำตัวช้ำฮะลำตัวอักเสบต้องรอมันพาก่อนอือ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 มั่วมั่วโอ้ยขากูโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 เฮียขาขาเลยเหรอเดี๋ยวนะเฮีย lost progression หมดเลยโอ้โห ต้องเป็น progression ใหม่เหรอ อ่ะได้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 มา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 สู้เขาลูกสู้เขาเตะหัวชนะแล้วโจโจโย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 ต่อไปครับ Carnage อุ้ยหมวดนี้ไม่เคยเล่นเลยคืออะไรวะเนี่ย Carnage น่าจะเป็นเหมือนทุกคนมีมีดมีดาบปะอ่าใช่ฮะใช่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 อุ้ยเดี๋ยวทำไมทุกคนมันเล็งกูล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมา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 อุ้ยไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วหนึ่งมามาไปแล้วหนึ่งครับเราต้องเราต้องชิงจังหวะชุลมุนจังหวะชุลมุนเออนี่ปาดลำตัวปาดลำตัวฮะ ปาดลำตัวเออเออเออมามาเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวแล้วมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ยมึงจะมาตามกูทำไม เออไปสู้กันสิขอมีดเพิ่มก่อนมีดเพิ่ม ปึ๊บมาแล้วมาโอ้โห double sword นะฮะ double sword เออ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 โอ้โหเนี่ย double kill double kill ฮะนี่ เออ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  เออโอ้โห let's go man นี่ไม่ใช่แล้วกูมีดเมื่ออะไรอ่ะเออปาทิ้งไปไอ้ยักษ์มึงเจอกูแน่เดี๋ยวนะขอหมวกก่อนปึ๊บอ่าได้หมวกแล้วฮะ เดี๋ยวนะเอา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 นี่นั่นเออนี่นี่นี่อันนี้ก็ได้มันเป็นอาวุธระยะยาวฮะแม่งก็มีขวานระยะยาวกูก็ต้องมีของระยะยาวบ้างมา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 ฟาดฟาดโดนมึงกลัวกูบ้างไหมเนี่ย <laughs> มันมีขวานด้วยอะเฮ้ยทำไมของมันดูกระจอกจังวะนะของกูเนี่ยนี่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 เออต้องจับอย่างนี้เออปัดป้องปัดป้องเออเอาดิเดี๋ยวไงละมึงไปดิเออเออลงไปเออเฮ้ยขวานหล่นแล้วขวานหล่นแล้วมึงมานี่เลยมึงมานี่มึงมานี่มึงเก่งนักใช่ไหมฮะ เจอแล้ว ไปยศต่อไปครับเราเป็น peasant แล้วฮะจากยาจกเป็นประชาชนคนธรรมดามาครับ peasant คืออะไรว้านี่ฮะอันนี้คือ peasant นะฮะเป็นแบบชาวไร่ชาวนานะครับผมขึ้นมาจากการเป็นยาจกแล้วนะฮะอุ้ยโหต้องใช้ four point เลยโอเคได้ได้มาอ๋อแล้วชาวไร่ชาวนาเป็นมีขวานเป็นเป็นทุนเดิมฮะมีขวานมีเสื้อแล้วก็มีหมวกนะฮะมีโหมดให้เราเลือกสองโหมดอีกแล้วโหมด Single Combat กับ Spoil Dance นะฮะงั้นเราจะไปโหมด Single Combat กันแล้วกันเพราะเราไม่เคยรู้เลยว่ามันคืออะไรแต่ให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นชาวไร่สู้กันใช่ไหม อ่าใช่ครับเฮ้ยแต่เหมือนเราจะได้เปรียบฮะเขาเป็นเขาเป็นเคียวเราเป็นขวานครับผมเหมือนเราจะได้เปรียบ โอ้โห โอ้ยพี่ขอโทษโอ้โห มา เหมือนเดิม อุ้ยโอ้โหมันมีโอ้มันมีมันมีหอกสองคนนะหอกสองคนแล้วก็เคียวหนึ่งคนแล้วมีขวานนะงั้นเราลุมไปเคียวก่อนแล้วกันเฮ้ยนี่นี่เราต้องเราต้องเราต้องเอาเคียวก่อนเอาโอ้โห headshot เฮ้ยเฮ้ยหมอเล่นทีเผลอลูกทีเผลอ นี่ลูกทีเผลอลูกทีเผลอเดี๋ยวมึงกับกูแล้วมา เฮ้ยเออ มึงเออเออเดี๋ยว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 ตั้ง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 ตัวดีก่อนตั้งตัวดีโอ๊ยโอ๊ยมันจิ้มขากูโอ๊ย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 จิ้มขาเราต้องปัดป้องฮะปัดป้องปัดป้องแล้วเข้าเข้าไปชิดปัดป้องแล้วเข้าไปชิดนี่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 โอ้โห มึงอย่าถือละปล่อยมือ ปล่อยโอ้ยปล่อยปล่อยเออปล่อยซะปล่อย เอาเอาบอกให้ปล่อยมึงยอมแพ้สิโอ้โห โอ้ my god แบดโคตรโหดโคตรอันตรายเนี่ยต่อไปอ๋อเราต้องไปสู้กับ Great Champion อีกเหรอเนี่ยมาเด้มึงมาแชมเปี้ยนรอบนี้จะโหดขนาดไหนโอ้โหเป็นยักษ์ถือเคียวเคียวแม่งโคตรยาวเลย เฮ้ยแล้วมันมีพ่วงแม่งมีพ่วงหาอะไรที่ที่ตูดด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนะมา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 อุ๊บอุ๊บเข้าประชิดโอ้ยมันเตะขาโอ้ยเตะโอ้พี่เตะด้วยเหรอเฮ้ยเออโอ้โห critical damage ท่านี้ critical damage มึงมาดิมึงมาปึ๊บเออเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อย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 เฮ้ยโอ้มาดิเข้าประชิดปะเข้าประชิดครับเออโอ้โหเตะเตะเออโอ้โห เฮ้ยทำไมกูเก่งจังวะมึงสู้ผิดคนแล้วน้องไอ้ยักษ์นี่มึงอืมอืมอืมต่อไปครับ rank ต่อไปของเรา Commoner นี่โอ้ ถือดาบคู่ซะด้วย Commoner นะฮะต้องใช้ทั้งหมดห้า point ด้วยกันกว่าจะไปถึง rank ต่อไปเฮ้ยกูก็มาไวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห โหดจัดจัดดาบคู่โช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 มาครับอุ้ยไอ้นั่นมันดาบยาวอะดาบยาวกูเป็นดาบสั้นสองอันปึ๊บโอ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โห เฮ้ยมันแทงกูตายเลย อุ้ยเอา ทำไมอะทำไมพอเรา ฮะ เรากลับมาเป็นขอทานใหม่เหรอเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยโลกหลังความตายเหรอ นี่คืออะไรอะเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยกลับมาเป็นโลกหลังความตายนะทุกคนมาดิมามึงมาอืมอืมอืมมามามาเฮ้ยโอ้แหวะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ขอลุกก่อนได้ไหมไอ้นี่โอ้โห character loss ฮะ เราแพ้เหรออ๋อมันคือถ้าเราตายเนี่ยเราก็จะกลายเป็นโลกหลังความเอ้ยทำไมกูเป็นโครง <laughs> กูเป็นโครงกระดูกด้วย <laughs> คือถ้าเราแพ้เนี่ยฮะเราก็จะไปที่โลกหลังความตายนะฮะเราก็จะมาเริ่มต้นใหม่ที่โอ้โห มาเป็น beggar ใหม่ชิบหายปุ๊บมา เฮียโหกู protection พร้อมนี่โอ้โหนี่ดีนะกูใส่หมวก นี่จ้วงจ้วงจ้วงแทง จ้วงแทงนี่เป็นไงมึงเจอมึงเจอนี่มึงเจอมึงเจอเอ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 อ เพลเซนละเวลปะเป็นชาวนาละไอ้เหี้ยมาอีกรอบนึงมึงกับกูพวกอ๋อ ไม่ฟาดกูเข้านะกูเข้ากูเข้าประชิดนะมากูเข้าประชิดนะเออเฮ้ยเคียวหลุดมือเหรอเคียวหลุดมือใช่ไหมมึงเคียวหลุดมือเหรอวู้ฮู้ เอาละเว้ยกูกลับมาแล้วมาแล้วฮะ เราไปสู่ commoner แล้วกูกลับมาแล้วเว้ย มาครับในที่สุดผมก็กลับมาแล้วฮะกลับมาสู่ commoner คนดีคนเดิมเราเปลี่ยนอาวุธได้ไหมเปลี่ยนอาวุธได้ด้วยว่ะเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยอันนี้ดีนี่ดีเอาไปเอาดาบนี้เราเป็นดาบยาวด้วยผมว่าดาบยาวเนี่ยมาดีมาดีมามาครับมาโอ้โหโอ้โหไปกันละมึงเจอดาบกู one shot one kill เลยไปไงโอ้โห เลือกถูกไว้เลือกถูกเห็นภาพเราจะไป rank ต่อไปแล้วฮะเดี๋ยวนะ spoil rank เก็บเก็บอาวุธก่อนถุงมือถุงมือปุ๊บอ่าโอเคมาค้อนฟาดค้อนฟาดฟาดตูดฟาดเออฟาดฟาด <laughs> แล้วแล้วมึงกลัวอะไรขนาดนั้นอ่ะเอาผมผมไม่ทำพี่ได้ผมไม่ทำพี่ได้อยู่เฉยๆนะยอมแพ้แล้วใช่ไหมโอเคโอเคเฮ้ยกูมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเออเขายอมแพ้แล้วอย่าไปสู้เขาอีกมึงทำไมมึงโหดร้ายอย่างนี้นี่เออมาดิเป็นไงเออโอ้โห กูเก่งไหมนี่ผมมาช่วยคุณแล้วครับไม่ต้องห่วงนะ
ตบกูทำไมอ่ะ
คราวนี้คืออุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวนะขอเราต้องศึกษาอาวุธก่อนฮะอาวุธอันนี้เป็นดาบมีดสั้นกับโล่แล้วก็มีดาบยาวสองคนนั้นเราต้องเอาไอ้โล่ก่อนโล่นี่อันตราย โล่มันปกปัดป้องได้เออนี่ไปแล้วฮะหนึ่งคนเหลือสองคนครับเราจะให้เขาสองคนสู้กันนะฮะเราจะยืนสังเกตการว่าใครโหด เฮ้ยน้องเขายอมแพ้แล้วมึงยังจะสู้เขาอีกเหรอทำไมมึงโหดเหี้ยมอย่างนี้นี่นี่นี่โอ้โห โคตรโหดโคตรประดุงความยุติธรรมใช่ไหมเพื่อนมาแล้วว่าเกรเต้แชมเปี้ยนแล้วเว้ยมาโอ้โหเฮ้ยดาบมันยาวจังวะเฮ้ยแล้วใส่ชุดดำด้วยโคตรเท่เลยแล้วเนี่ยมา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  โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียวเลยเหรอโอ้โหเฮ้ยหรือว่าโลกหลังความตายนี่คือถ้าเราสามารถ เอาชนะไปเรื่อยๆได้เราจะกลายเป็นแบบขึ้นไปแรงสูงๆอะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อนั่นไงนะเจอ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 แล้วโอเคโอเค เออโอ้โหหนึ่ง นี่ critical hit critical hit มีอาวุธเพิ่มไหมฮะเฮ้ยนี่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 อาวุธเพิ่มอาวุธเพิ่ม ปึ๊บแล้วก็กางเกงกางเกงขอกางเกงเพิ่มอยากได้กางเกงเพิ่มอ่ะ ปึ๊บอ่าโอเคมาเฮ้ยโอ้โหดูดีฮะดูดี ผมว่าระบบนี้น่าจะเป็นระบบแบบว่าเหมือนไต่แรงกลับขึ้นไปป่ะผมว่าแบบแต่งตัวอะไรอย่างงี้ใส่มงใส่หมวก แบบไต่แรงกลับขึ้นไปสู่แรงแรงเดิมเราอะไรอย่างงี้โอ้ยจะอุ้ยเผลอไม่เผลอไม่ได้เลยนะมึงเผลอไม่ได้เลยเชียว โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเอ้ยเอาจ้าชิบหายแล้วลวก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  เออโอเคโอเคโอเคมามามา นี่นี่ไอ้มึงอืมอืมอืมหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอขอใส่หมวกก่อนเออขอใส่หมวกก่อน ขออนุญาตแบบแต่งตัวหน่อยได้ไหมล่ะเออ มามันเป็นเคียวโอ้มันเป็นเคียวเลยทีนี้อืมมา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  เคียวเหรอ เคียวเหรอโอ้โห เฮ้ยกูกลับมา rank commoner แล้วว่ะมาดิมาฮะเรากลับมาที่ commoner เหมือนเดิมดีว่ะมาฮะคาเนตคาเนตปุ๊บนี่ไงโอ้โห ไม่ได้เล่นอีกแล้วกู ไอ้ เลย
Two hours later.
โอ้ shit โอ้ชิบหายแล้วโอ้โอ้ชิบหายแล้วกูกูแพ้สิ่งนี้กูแพ้สิ่งนี้ชิบหายแล้วกูจะกลับไปเป็นคนขอทานได้แน่เลยดิโอ้มันแทงมันมันมันโอ้มันแทงอีกแล้วชิบหายโอ้โหกลับไปเป็นคนขอทานเหมือนเดิมโอ้โห ตัดลำตัวอุ้ยไอ้เชี่ย กูขาขาดแต่มันแขนขาด แต่กูชนะเหลือเชื่อมาฮะกลับมาเป็น commoner แล้วกูมารอบนี้ฮะเราจะไม่เล่นดาบยาวนะฮะเราจะเล่นดาบคู่นี่เราจะเล่นดาบคู่ฮะดาบคู่มา มามึงเจอคิริโตะคุงฮะดาบคู่ ดาบคู่ โอ้โห เดี๋ยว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 กูชนะแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เฮ้ยอะไรวะ ชิบหายแล้วรอบนี้ไม่มีอาวุธด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ยมา โอ้ชิบหายแล้วโอ้โหเอ้ย นี่มากูกลับมาเป็นชาวนาแล้วหยอ ไปโดนไอ้ว่าว แทงว่าวไปหน่อยครับมาฮะผมว่าเราเนี่ยเจอทางใหม่ของเราละ ทางแทงครับผม <laughs> นี่เราเอาเราเอาดาบไปแทงด้วยนี่มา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 นี่มา จิ้มโอ้โห โอ้โห โอ้โห มาฮะทิมเหมือนเดิมทิมอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้อย่าตายนะเอาแล้วไงโอ้โห ขวานอุ้ยโอ้โหมันเอามันเอาเก้าอี้มาตีกูเลยมึงเป็นใครเนี่ยโอ้โหโอ้โหกูไม่ยอมแพ้โอ้โห อย่านะเว้ยอย่านะอย่านะ โอ้โห มาโหกว่าจะกลับมา rank commoner ได้เดี๋ยวนะ commoner เนี่ยเหมือนเราจะต้องใช้อาวุธที่มัน มันต้องเป็นอาวุธที่มันจิ้มได้อะซึ่งมันไม่มีเลยเว้ยอาวุธที่มันจิ้มได้อะ มีแต่อันเนี้ยที่เป็นดาบยาวอะไปดาบยาวก็ได้ไปเฮ้ยนี่ไงอาวุธระยะไกลกูมาแล้วนี่นี่นี่จิ้มขาจิ้มขาอืออือวางเก้าอี้ลงอืออืออือ อาวุธกูไกลสุดเว้ยต่อสู้กันของ commoner ฮะนี่ <laughs> เออชนะแล้วโว้ยเอาเดี๋ยวคนนึงมึงอย่านะอย่านะ เอ้ยจิ้มจิ้มเออ เออ เย้แมนชนะแล้วแมนวู้คาเน่ต่อเออ เออ ว้าว้ามาเออทำอะไรเกรงใจหมวกด้วยมึงเห็นหมวกไหมเนี่ยหมวกกูสวยสุดในหมู่บ้านเลยนะบอกให้เออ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 มาได้โอ้โห สะบักสะบอมหน่อยฮะแต่ชนะครับผมมาแล้วว่ะเราจะได้เลื่อนขั้นแล้วทุกคนเราจะได้เลื่อนขั้นแล้วขอเพียงเราชนะไอหานี่ซึ่งมันคือใครวะไอหนุ่มเสื้อดำตัวสูงดาบอัศวินนี่เองมา โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาถึงมันจิ้มแขนเราเลยครับชิบหายแล้วโอ้ โอ้ยมันโหดจังวะ เฮ้ยมาแล้วโอ้โหโอ้เป็นเคียวมาเลยโอ้โหเป็นเคียวมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาจิ้มนะเว้ยกูจิ้มนะเว้ย ต้องชนะมาให้ได้ครับเพื่อจะเป็น commoner คนเดิม คนดีคนเดิมจิ้มพลาดชิบหายแล้วโอ้โหหมวกหลุดหมวกหลุดเลยเดี๋ยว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 โอ้โหมันหนีมันหนีมันหนีเพราะกูโดนจิ้มนี่ไอ้จิ้มแขนอ้า จิ้มขา สุดยอดไปเลยขอเคียวนะจ๊ะโอ้ยมากับโล่ว่ะผู้หนุ่มคนนี้นี่โอ้โห one hit one shot one kill เลยป่ะอันนี้โอ้ยมึงกับกูอีกแล้วไอ้เหี้ยมา นี่ไอ้โอ้โหโอ้โหมึงเฮ้ยทำไมมันไม่เจ็บเลยวะเฮ้ยมันเลือดออกแต่มันเอ้ยมันกระเพกมันกระเพกครับมันกระเพกไอ้โดนเข้ามาแล้วด้วยมาดิ ชนะแล้วเว้ยโอ้ my god โอ้โหดาบมึงโคตรเท่เลยที่ดาบมึงอย่างยาวอ่ะมึงทำกูเยอะมาก rank ต่อไปครับ Militia ครับผมโอ้โหแล้วเราต้องเลือกนี่ด้วยว่ะ you choose your allies but once เลือกได้แค่อันเดียวเหรออ๋อแต่ละอันมันมีมันมีความสามารถพิเศษฮะอันนี้จะเป็น stamina regen ไวอันนี้จะเป็นอ่าหลบได้ไวนะฮะมันมีการหลบด้วยเหรอวะฮะ แล้วก็มีรับ damage น้อยลงนะฮะก็มีเตะได้ไวขึ้นอืมคือปกติเนี่ยเราไม่หลบอยู่แล้วนะครับผมแล้วเราก็ไม่เตะอยู่แล้วนะฮะผมว่าเราควรจะเลือก take damage น้อยลงกับ stamina regen ไวขึ้นอืมผมว่า take damage น้อยลงเนี่ยใช้ได้ฮะใช้ได้นี่เลย take damage น้อยลงฮะมาโอ้ Militia นะฮะ Militia Militia นี่เนี่ยถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะเป็นทหารชั้นล่างนะครับผมเออมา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 กูแทงด้วยอย่าด้วยอุ้ยนี่นี่ฮะนี่ฮะเออมาดิแทงแทงอุ้ยสวนแทงสวน ออกหนามไปซะออกสนามไปซะ เออ มึงเอาเอาหอกกูคืนมาเอาหอกกูคืนมา เออมาดิ เอ้ยทำไมผมรู้สึกว่านี่มันแทงลำบากจังดูดิมันมันดูยาวๆไม่รู้อะมันแทงลำบากมากเลยเฮ้ยมีมีโหมดใหม่ให้ทุกคน small bird เออ small bull herd นะครับผม small bull herd คืออะไรวะมันคือการสู้เป็นทีมเหรอโอ้ my god กูมีทีมด้วยว่ะกูมากับทีมฮะทีมกูสีห่าอะไรเนี่ยไม่รู้ฮะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามกูสีขาวชัวร์ๆช่วยกันลุมช่วยกันลุมนี่นี่นี่จิ้มขาจิ้มขาเลยนี่โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยจิ้มขามันน่าจะแพ้แล้วป่ะเนี่ยเออแพ้แล้วแพ้แล้วมึงออกจากหอกกูดูนี้นะมึงออกไปจากหอกกูเลยนะ <laughs> เฮ้ยมันติดกว่าเฮ้ยอ่าโอเคมึงเอาไปเลยกูมือเปล่าก็ได้มาอ่าเดี๋ยวนะเอ้ยนี่มีมีของนี่มามีของขอนะครับนี่มาช่วยกันลุมฮะช่วยกันลุมดูไม่ออกเลยอันไหนเพื่อนกูเนี่ย <laughs> อันไหนคือเพื่อนกูวะอันนี้น่าจะไม่ใช่ฮะมันมามาโคมโนมโนเนียกูอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้ว ไม่น่าใช่แล้วมึงทำอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ยอันไหนคือเพื่อนเราสองคนนี้เพื่อนเราใช่ไหม อันนี้น่าจะไม่ใช่ครับนี่น่าจะไม่ใช่ฟาด ฟาด ฟาด เอาอันไหนคือเพื่อนเราวะเดี๋ยวนะสีอ๋อสองสีแดงอันนี้คือเพื่อนเราครับอ่าโอเคเตะ เตะมันเตะมันลูกเตะมันเอ้ยกูอยากได้หอกกูคืนละขอหอกคืนหน่อยนะอืมมากูพร้อมแล้ว เดี๋ยวนะพี่พี่ออกจากหอกผมนะครับพี่ผมต้องใช้ของครับ อ่ามาละหอกกูคืนมาแล้วมาอันไหนคือเพื่อนเราบ้างวะสีขาวนี่น่าจะไม่ใช่เพื่อนเราครับอันนี้น่าจะไม่ใช่เพื่อนเรา อุ้ยกูโดนจิ้มอุ้ยกูโดนจิ้มชิบหายแล้วเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแขนแขนซ้ายใช้งานไม่ได้อ่ะชิบหายแล้วผมต้องเอาของที่เป็นถือแค่มือขวามือเดียวสู้ป่ะถ้างั้น อึ๊บอึ๊บ โอ้โหทหารระดับล่างสู้กันนานยังวะเฮ้ยเก่งเหรออืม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 เออเรียบร้อยฮะยอมยังยังไม่ยอมเหรอเตะหัวนะ เตะนะ ยอมสิวะเฮ้ยขอละยอมเถอะกูเหนื่อยแล้วเนี่ย กูเหนื่อยแล้วโอเคครับอันนี้แพ้แล้วอันไหนคือเพื่อนกู <laughs> คนถือโล่ป่ะน่ะอ่าโล่เพื่อนกูใช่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 เดี๋ยวคนเดียวฮะสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมเออเออเอาชนะแล้วโอ้โหเก่งมากเพื่อนเก่งมากเลยสุดยอดแม่งมันชิบหายเลยมาโอเคจำไว้ฮะสีแดงเพื่อนเราสีเหลืองฝั่งตรงข้ามครับจำไว้โอ้โหเพื่อนกูโหดมากมาถึงก็จ้วงเลย ฟาดมันเพื่อนฟาดมันฟาดมาเลยเออเอามาให้ตายเออเอามันเออเอามันเออนั่นแหละสวยเก่งมากเพื่อนโอ้โห สุดยอดฮะมาครับ เราต้อง master อาวุธชิ้นนี้ให้ได้นะฮะเพราะว่าเราต้องไปสู้กับบอสด่านสุดท้ายนะฮะจิ้มแม่งเลยนี่จิ้มจิ้ม จิ้มแขน จิ้มขา ไม่จมไม่จิ้มแม่งแล้วกูกูฟาดดีกว่าฟาดนี่นี่หอกกูสร้างเพื่อฟาดฟาดครับฟาดเอ้ยมันยังไงล่ะมึงเฮ้ยเออมาแล้ววะเราได้สู้กับแชมเปี้ยนของแรงนี้แล้วฮะมาโอ้โห โอ้โหขวามันดูโหดกูเยอะเลยวะแต่เราไม่กลัวเราจะจิ้มนี่แน่จิ้มโอ้มันจิ้มกูก่อนโอ้โอ้ ขาเป็นแผลโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยชิบหายแล้วโอ้โอ้ ชิบหายแล้วยอมแพ้ยอมแพ้เขายอมแพ้เออเออ back to menu ด้วยผมว่าเราต้องเปลี่ยนอาวุธเว้ยไม่ work ไม่ work อันนี้ไม่ work cost one point อ๋อใช้หนึ่ง point เปลี่ยนอาวุธเหรออ่ะยอมใช้ก็ได้ เออชิ้นนี้คืออะไรนะ <laughs> ขอแบบเป็นดาบได้ไหมขอเป็นดาบได้ไหม โอ้โหแย่กว่าเดิมทีนี้เฮ้ยนี่ไงเออเจอแล้วเนี่ยที่เราต้องการครับอันนี้อันนี้แหละฮะที่รอยคอหอกแทงนี่แทงคางแทงคางไปหนึ่งที นี่ไงแทงแขนแทงแขนมีดหล่นสินะมึงนี่โอ้โห โคตรโหดเลยว่ะเอาหอกชิ้นนี้ไอ้หนุ่มคนนี้มาผมมากับอาวุธชิ้นใหม่แล้ว นี่มามา กูจิ้มกูจิ้มนี่จิ้มเป็นไงกลัวกูไหมโอ้โหมันปัดมันปัดมีปัดด้วยมึงมามึงมาปัดเหรอปัดใช่ไหม จิ้มโอ้ยโดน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 โอ้ยโดนโดนโดนแต่มันเหมือนจะไม่เจ็บเลยเว้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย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 มาดิมามาจิ้มนะเว้ยกูจิ้มนะ อย่านะเว้ยจิ้ม เอ้ยจิ้มไม่โดนชิบหายแล้วใจเย็นใจเย็น calm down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  เราชนะได้ฮะเราชนะได้ ขอเพียงจิ้มโดนเท่านั้นขอให้จิ้มโดน จะได้ได้เลยจิ้มโดนโอ้โห สุดยอดไปเลย โอ้โห บาเด้ดอกมาเอาเอาโดนกูโดนเฮียนะเอากูจิ้มขาตัวเอง <laughs> กู กูจิ้มขาตัวเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย rank ต่อไปครับ Soldier โอ้โห มาแล้วเว้ย นี่ฮะ rank ต่อไป Soldier ครับ เราไม่ใช่ทหารเดินดินธรรมดาแล้วฮะ เราเป็น Soldier แล้ว เราเป็นทหารจริง ๆ แล้ว โอ้โห แล้วก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้แบบฟรีๆด้วยฮะ แม่ let's go man ตอนนี้ยังเหลืออีก สี่ ขั้นนะ สี่ ขั้นที่ต้องขึ้นไปให้ถึงนะ เป็นขั้นสูงสุดพระราชาแน่ ๆ เลย แต่ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอพักก่อนฮะ คือแบบกูเจ็บคอมากตอนนี้ <laughs> ยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ยังอยู่กับผมถึงจุดจุดนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับไว้เจอกันที่ End Credit นะจ๊ะ เอาละครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนไว้เจอกันไว้เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายวู้จะจะ